สวัสดีค่ะ ท้องยิ่งโตยิ่งอึดอัดอ่ะ ทำงานอะไรเสร็จแล้ว หูยตีสองแล้วทำไมเรายังไม่ง่วงอ่ะ แต่ก็เดี๋ยวนอนก่อนก็ได้ ดีนะท้องแล้วอ่ะไม่มีใครนอนด้วยดีไทดัสไม่มาเบียด โหย นอนไม่หลับอ่ะ โทรหาแจ็คกี้ดีกว่า ตั้ง หลับสิ
ช่วงเนี้ยหน้ามันโทรมโทรมน่ะ ต้องพอกผิวพรรณให้ดูแบบเปล่งปลั่งด้วยมาเกาหลีนะคะจากดินภูเขาไฟฟูจิ ไปแล้ว ตีสามแล้วเนี่ย ใครโทรมาอ๋ออ๋อแป๊บนึงใครโทรมาดึกดึกดึก หรือว่าจะเป็นผู้ชาย อุ๊ย
บ้าเหรอฉันนึกว่าผี
โอ๊ย ตกใจหมดเลย อะไรกันแน่เนี่ยเธอฉันกำลังเสริมสวยอยู่เนี่ยทำไมไม่หลับไม่นอนคนท้องเนี่ยนอนดึกไม่ดีเลยละหล่อน
หูย อย่าบ่นเยอะได้ไหมอะฉันนอนไม่หลับอะฉันอะพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังน้องคว่ำน้องคว่ำฉันนอนไม่หลับอะเธอคุยเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
แม่คุณตอนนี้ตีสามแล้วจ้าจะตีสี่แล้วมั้งเนี่ย
เธอเพิ่งจะตีสามเองอ่ะฉันยังนอนไม่หลับอ่ะ คุยกับฉันก่อน
ไปไปไปนอนฉันจะปิดกล้องละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่แจ็คกี้เดี๋ยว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 คุยกับฉันก่อนฉันน่ะโทรหาอีกคนนึงก่อนคุยกับเธอแค่สองคนเนี่ยมันน่าเบื่อเดี๋ยวเธอก็หาว่าฉันน่ะรบกวนเธองั้นแป๊บหนึ่งนะ
เอ้า
ใครโทรมาดึกๆเนี่ย
โอ้ยชิคกี้พาย
ฮัลโหลคุณนาย
แล้วโทรมาทำไมเนี่ย
อ๋อแจ็คกี้เนี่ยคุณนายมาละ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณนาย
เออหวัดดี
ไอ้งี้เดี๋ยวก่อน แบบเนี้ยมันไม่แซ่บแค่สามคนอ่ะเคยได้ยินหรือเปล่าล่ะเล่าผีตอนตีสามโทรหากันแล้วเล่าเรื่องผีตอนตีสามอ่ะ
เรื่องผี
จะโทรหาใครก็โทรเลย
ปวดหลังใช่ไหม อ่ะ ชิคกี้พายโทรมา ฮัลโหลว่าไงชิคกี้พาย
อ้าว
เออปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ยเองเหรอ
นี่เธอมาก็ดีละ
นี่เธอก็ยังไม่นอนอีกเหรอนี่
เนี่ยพวกเราอยู่ในสายสี่คนเลยนะ
เราไปนั่งอะไรหน้าโต๊ะคอมน่ะ
มีแจ็คกี้ มีคุณนาย มีฉัน เขาอะจะเล่าเรื่องผี
เล่าเรื่องผีเวลานี้เนี่ยนะ โอ้ย
ตีสามแล้วเนี่ย
เล่ามาสิ พวกเราอะฟัง
นี่ ฉันจะเล่าเรื่องผีให้เธอฟัง
โอ้
คืนนั้นน่ะ ฉันน่ะ นอนเฮ้ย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 
โอ้เออแจ็คกี้แจ็คกี้
อะไรของเธอเนี่ยแจ็คกี้กรี๊ดทำไมตกใจหมดเลย
เธอเนี่ยล้อฉันเล่นหรือเปล่า
อะไรอะ
บ้านเธออะไม่ได้จ่ายค่าไฟหรือเปล่า หรือว่าอินเทอร์เน็ตเธออะเธออะจ่ายไม่พอ มันก็เลยตก
เออนั่นน่ะสิฉันว่าเป็นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะ
เฮ้ยนี่ฉันฉันจ่ายครบหมดแล้วนะแต่ไม่รู้อ่ะเฮ้ยฉันกลัว
อย่ามาทำเป็นแกล้งปิดไฟหน่อยเลยแจ็คกี้ฉันไม่เชื่อหรอก
เธอก็เล่าต่อสิเร็วๆจะได้รีบๆจบเนี่ย
โอเคก็ได้ก็ได้ ก็คืนนั้นน่ะ ฉันน่ะอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมล่ะแล้วฉันน่ะก็กำลังจะนอนแบบนี้แหละแล้วจู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ดังมากๆมาจากไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงเคาะประตูของเธอแจ็คกี้
เฮ้ยนี่เธอเธอได้ยินเสียงเคาะประตูไหมอะ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยแจ็คกี้ฉันว่าเธอหูฝาด
ฉันได้ยินเสียงสิ ใครมาเคาะประตูอ่ะ ผู้ชายละสิท่ามีหน้าล่ะแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
อุ้ย อุ้ย น่ากลัวจังเลยอะ
แจ็คกี้
กรี๊ดอะไรอ่ะ
แจ็คกี้เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย ใครไม่รู้เคาะประตูอ่ะ
เงาอะไรอะ
เฮ้ยแจ็คกี้ ทำไมมันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินผ่านหลังเธอ เฮ้ย
แจ็คกี้
แจ็คกี้
เธอไม่เห็นเหรอ
ฉันว่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ้าว อะไรอะอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยแจ็คกี้
ฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้นนะบอกฉันสิ นี่ ฉันไปนอนกับเธอไม่ไม่
กี้ เธอเล่นอะไรอ่ะ แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้เป็นอะไรหรือเปล่าแจ็คกี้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 เฮ้ย
แจ็คกี้ แจ็คกี้เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ทำไมหน้าจอดับไปเลยอ่ะแจ็คกี้ เฮ้ยพวกเธอ
ชิคกี้พาย
แจ็คกี้เป็นอะไรหรือเปล่าวะ
แจ็คกี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอ้ my god เฮ้ยเป็นเพราะอะไรอะ เฮ้ยดึกๆด้วยแล้วเราจะไปหาแจ็คกี้ได้ไงอะ
เรียกแจ็คกี้ไม่ตอบเลยอะปุ้มปุ้ย เธอยังอยู่หรือเปล่า
นี่พวกเธอฉันว่ามันมันมันแปลกๆแล้วนะดูเธอแล้วเราจะทำยังไงอะเนี่ยเราก็ก็อยู่กับคนละที่แล้วแจ็คกี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อะคุณนายชิคกี้พายเธอมีวิธีอะไรที่มันจะช่วยแจ็คกี้ได้ไหมเนี่ยฉันเป็นห่วงเขาจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไฟ ขัดข้องเหรอ ทำไมจู่ๆติดๆดับๆแบบนี้ล่ะ ป่า
ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย
มีมีคนอยู่ข้างหลังเธอ
ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย
เงาอะไรอยู่ข้างหลังเธอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยพวกเธออย่ามาอำฉันได้ไหม อุ้ยพวกนี้นี่ จะไม่เห็นกันเหรอ พวกเธอเนี่ยไร้สาระ
ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยชิคกี้พาย แล้วเราเหลือเราสองคนเราจะทำยังไง อุ้ยฉันกลัวจังเลยอะ
เธอ เธอตอนนี้มันตีสามกว่าๆมันเกิดอะไรขึ้นอะปุ้มปุ้ย เธอได้ยินไหม
แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย สองคนนั้นจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ เราโทรแจ้งตำรวจไหม
อย่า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 พูดเรื่องอะไรพันนี้อีกเลยนะมันตีสามอะเขาให้พูดเรื่องแบบนี้ที่ไหนล่ะฉันนอนไม่ได้
โอ้ย ใครจะไปคุย เวลานี้อะ
คุณนาย
เฮ้ย เสียงอะไรอะ เธอได้ยินไหม โอ้ย ชิคกี้พาย
อะไรอะ ท่าทางแปลกๆมีอะไรอยู่ข้างหลังชิคกี้พายเหรอ ก็ไม่เห็นมีนี่ คุณนายเป็นไรของคุณนายอะ หันซ้ายขวาทำไม
โอ้ยฉันกลัวจังเลยอะ